สวัสดีครับพบกันอีกครั้งแล้วนะครับกับศรีไพศาลยันม่าสุรินทร์นะครับผมวันนี้เดี๋ยวเราจะพามาส่งมอบรถ วาย เอ็ม สามห้าเจ็ด เอ พร้อมอุปกรณ์สามชิ้นนะครับที่บ้านหัวแรดอำเภอท่าตูมจังหวัดสุรินทร์นะครับ
นี่เด้อนี่
เดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดก็เกี่ยวกับโปรโมชั่นโปรโมชั่นต่างๆแล้วเดี๋ยวเรามาคุยกับเซลล์กันเลยครับ
เออ
ครับผมก็สวัสดีครับวันนี้ก็กลับมาพบกับผมนะครับเซลล์แซงจากยันม่าศรีไพศาลสุรินทร์นะครับ วันนี้ก็มีโอกาสได้มาส่งรถ รุ่น วาย เอ็ม สามห้าเจ็ด กับทางลูกให้กับทางลูกค้าที่อำเภอท่าตูมจังหวัดสุรินทร์นะครับ ก็ ลูกค้าจัดโปร ของเราก็ โปรรับรถอยู่ที่ สองหมื่นเก้าพัน บาท ก็รับรถคันนี้ไปเลย ครับผมส่วนของเราก็จะเป็นส่งรายปีปีละ หนึ่งแสนห้าหมื่น กว่าบาทครับผมงวดทั้งหมดแปดปีก็มีทั้งแบบ มีงวดย่อยกับไม่มีงวดย่อยแล้วแต่ทางลูกค้าจะเลือกเลยเอกสารก็ง่ายๆครับก็ใช้เพียงแค่สำเนาบัตรประชาชนกับสำเนาทะเบียนบ้าน สองอย่างแล้วก็เอกสารที่ทำกิน ครับผมก็แค่นี้ก็รับรถกับทางเราได้ไปเลยครับผม
มันจะมีเขียนว่า H กับ L ครับ ถ้าเอามาข้างหน้าจะเป็นเกียร์ low
อืม
ดึงไปข้างหลังจะเป็นเกียร์ high
L L L เป็นตัวโลตัวซ่า
ครับ
อืม
แล้วก็ <coughs> เกียร์จะมีฝั่งทางโน้นอีกอันหนึ่งอันนี้ จะเป็นหนึ่งสองสามสี่
เกียร์วิ่ง
ครับ ก็คือถ้าอันนี้อยู่ตำแหน่งว่างเนาะดึงเข้าหาตัวดันลงเป็นหนึ่ง
หนึ่ง
ดันขึ้นสอง ยกออกสาม สี่ครับผมก็คือตามตำแหน่งมันจะคล้ายๆเกียร์ของรถยนต์
อืม
ครับ
ครับอันนี้ก็จะเป็นตัวคุมหางข้างหลัง
ยกหาง
ครับอันนี้เป็นใบดัน
ใบมีด
ครับใบมีดอันนี้ก็เป็นคันเร่งมือ เวลาปั่นโรตารี่ก็ถ้าจะล็อกรอบก็ดันกระต่ายเต่าครับผมอันนี้ก็เป็นระบบไฟต่างๆอันนี้ก็เป็นไฟหน้า
ไฟหน้าไฟเลี้ยว
ครับ ไฟเลี้ยว
รถนี้บุ้ยพัดลม
ไม่มีก็ อันนี้ก็เป็นผ่าหมากไว้ กลางคืนก็เปิดก็ได้ฉุกเฉิน เหมือนรถยนต์
มันก็มีแค่นี้เลยเนาะ
ครับระบบเกียร์ระบบไฟก็มีแค่นี้แล้วก็พอลองลองหมุนไอ้ พี ซี โอ ดูก่อนตัวเหลืองๆครับกดกดแล้วหมุนไปทางขวา อ่าครับนี่คือมันเปิดทำงาน เวลาพ่อจะสตาร์ทถ้าขึ้นหน้ารูปรูปอย่างเงี้ยมันจะไม่ติด
อ่า
ครับเวลาจะปลดพ่อก็กดทีหนึ่งมันจะเด้งกลับที่เดิม
ให้มันดับให้มันว่างเออ
อ่าครับนี่หายไปแล้ว
แบบ
ตัวนี้สีเขียวคืออุณหภูมิ
ความร้อน
ของตัวใช่ความร้อนถ้าขึ้นสีแดงคือรถมีความร้อนให้พักรถก่อน
อ่า
ครับ ตัวอันนี้คือปกติเดี๋ยวพอสตาร์ทมันก็หายตัว P คือติดเบรกมือ ครับเวลาปลดก็กดตัวนี้ลงมันก็จะหายไป ครับก็ประมาณนี้
น้ำมันตัวไหน
น้ำมันอันเนี้ยที่กระพริบอยู่
อ๋อ
ครับแล้วก็
นี่แสดงว่าใกล้จะหมด
ใช่แต่ผมเติมมาแล้วแหละแต่ว่าเติมมาไม่เท่าไหร่แล้วก็อย่างก็คือเกี่ยวกับน้ำมันก็ฝาถังจะอยู่ด้านหลัง ครับก็จะมีกุญแจตัวเนี้ยเป็นกุญแจฝาถังแยกต่างหาก
อ่า เจอถังน้ำมัน
ครับ กันโดนขโมยเวลาสมมติจอดแล้วไม่มีใครอยู่บ้าน แล้วก็จะมีกุญแจสตาร์ทก็จะมีสองดอก ก็ใช้ด้วยกันได้หมดถ้าเป็นของยันม่า
อืม
ครับไปขายของพ่อก็ได้
อืม
ถ้าพ่อไม่อยู่ก็
ใช้ได้เลย
ขายได้ใช่
<laughs>
นะครับพี่
ไอไอไอตัวตัวตัวสมมติเราใส่โรตารี่อย่างนั้นใช่ไหมแล้วเราเข้าเข้าคานี่ติดไหมตัวเนี้ย
ครับ อ่าถ้าเกียร์แต่เกียร์มันอยู่ด้านหลังอ่าถ้าเข้าเกียร์คาไว้จะไม่ติด
ถ้าถ้าเกียร์ อ่า ไม่ติดเหมือนกัน
ครับนอกจาก หมายถึงสตาร์ทรถหรอ
อ้าวตอนเราจะเรา
สตาร์ทติดสตาร์ทติดถ้าเกียร์อยู่
ถ้าติดแต่ถ้าสามเก้าไม่ติดนะถ้าคาไม่ติดอ่า
ใช่เพราะอันนี้มันแยกมันเป็นคลัตช์แยกอิสระ
มอง
ครับเพราะมันสั่งการทำงานตรงนี้เอาใช่เป็นตัวไฟฟ้า
ต่อกันตัวเดียว
พ่อก็ turn เลยนี่คันใหญ่ ไถมัน อันนี้ก็เป็นกล่องเก็บเครื่องมือ อันนี้พ่อเอาไว้ก็ได้มันจะมีเหล็กอยู่เราก็ดึงครั้งหนึ่ง
อ๋อ
ครับมันก็ปลดแล้วก็ยกได้เลย มันจะมีโช้คเหมือนสามเก้าแหละ เป็นโช้คช่วย
มันเปิดได้สูงนี่เนาะ
สูงอ่ะ
อ่า
ครับแล้วก็เกี่ยวกับเครื่องยนต์
กูตามกับแค่นี้
มันจะมีฝั่งนี้พ่อจะเป็นกรองอากาศสมมติเวลาพ่อไปไถอ่ะแล้ว รถไถ ผมอยากให้เป่าวันต่อวันเลยกลับจากนาก็เอามาเป่าเอากรองมาเป่า
ต่อทุกวัน
ต่อทุกวัน
ครับ เปิดก็มันจะมีล็อกอยู่สามตัว
สามตัว
ครับเหมือนสามเก้าเลยพ่อ อ่ะอย่างนี้แล้วกรอง
สองชั้น
ใช่ครับกรองมันจะมีสองตัวตัวในตัวนอก
มันรวมงี้บ่มันโยกงี้บ่
แล้วก็สายพาน ฝั่งนี้ ถ้าเวลาสมมติมันหย่อนก็คลายตัวนี้ครับ
ตัวไดชาร์จนี่บ่
เบอร์สิบ ครับคลายไดชาร์จเบอร์สิบสี่แล้วก็ เป็นด้ามแข็งแข็งก็ได้มางัดดึง
อะไรก็ได้งัดให้มันตึงมาให้มัน
ดึงลง ให้มันตึงพอตึงได้ระยะปุ๊บเราก็รับตัวนี้เข้าคืน
อืม
ครับ ก็ประมาณนี้
คือ คือไอ้ไดชาร์จออกมา
ใช่ครับ
อ่า
งัดก็พ่อก็เสียบแล้วก็งัดงัดลงตัวนี้มันก็จะลงมานี่เนาะครับมันก็จะตึงแล้วก็ขัน
งัดให้มันตึงนะดึงมันตึงเลยอ่ะ
มันก็ไม่มีอะไรหรอกอย่างพวกนี้ก็
มันมีตัวไหนอัดจระบีมั้ง
อาจจะบีจะมี
นี่ก็มีพวกปูนทั้งหลังกับพวกนี่พวก
นี่พ่ออันนี้ก็อาจจะบี
โอ้นี่นะ
ฝั่งพวกชุดข้างล่างก็จะมี
คือถี่ก็มี
พวกนี้ก็อัด
เดี๋ยวมันหาไม่เจอ
อัด
เออตัวนี้ก็อาจจะมูลตั้งไตคุณนั่นเด้
อัด
มีไม่กี่ มีกี่จุดเลย
มีทั้งหน้าทั้งหลัง
แต่อันนี้มันมันจะดีกว่าตัว อี เอฟ ห้าหนึ่งสี่ ที อ่ะตัวห้าสิบเอ็ดแรงตัวเก่าอ่ะ
ห้าสิบ
ตัวนั้นถ้าเราไม่อัดอ่ะแป้นคลัตช์แป้นเบรกมันจะติด ครับเพราะว่ามันเป็นแกนตัวเดียวกันแต่นี่มันแยก ครับก็เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับการแนะนำการใช้รถเบื้องเบื้องต้นสำหรับลูกค้านะครับก็ต่อไปเดี๋ยวพบกับเซลล์แซงเซลล์เอฟได้เลยนะครับ
ผมอ่าต่อไปก็เดี๋ยวจะไปถามความรู้สึกกับอ่าคุณแม่ที่รับรถวันนี้ว่าว่ามีความรู้สึกยังไงบ้างบ้างครับผมครับตามเลยครับ ครับคุณแม่ครับครับสวัสดีครับเดี๋ยวอ่าสอบถามความรู้สึกคุณแม่อ่าคุณแม่ฮู้จักอ่าทางร้านเฮาส่งทางใดครับผม
แม่เห็นในเฟซจ้ะก็เลยโทรหา
ครับ กับบริอ่าครับผม
ก็โทร จ้าทีนี้เซลส์เพิ่นก็ออกมาหาฮอดบ้าน
อ๋อครับครับผมบริการดีอยู่เนาะครับแม่เนาะ
จ้า จ้าบริการดีอยู่
<laughs> ครับผม
เพิ่นออกมาทันใจนำโทรปึ๊บมาปั๊บเลย
<laughs> ครับผมครับก็วันนี้ก็จบเรียบร้อยครับกับการส่งมอบรถรุ่น วาย เอ็ม สามห้าเจ็ด เอ นะครับกับโปรโมชั่นรับรถอยู่ที่ สองหมื่นเก้าพัน บาท อ่าตอนนี้ก็สำหรับโปรโมชั่นนี้ก็มีถึงอ่าสิ้นเดือนนะครับ ลูกค้าท่านใดสนใจก็ติดต่อมาทางเพจก็ได้หรือที่เบอร์โทรผมครับ ศูนย์ เก้า สาม สอง สอง ห้า สาม ห้า เจ็ด แปด นะครับผมใครไม่ขายเซลล์แซงขายครับผม